안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแล้วก็มายืนยันให้กับแฟนๆของ aespa ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับทราบข่าวกันนะครับนั่นก็คือในตอนนี้ aespa นะครับจะขึ้นแสดงที่งานเทศกาลดนตรีที่มีชื่อว่า The Governors Ball Music Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จะจัดขึ้นเนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งงานเทศกาลดนตรีครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นที่นิวยอร์กนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวของ aespa กับการขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีนี้นะครับเนี่ยมีข่าวลือออกมา แล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างรอคอยการยืนยันไม่ว่าจะเป็นจากทางค่ายหรือว่าจากทางงานเองก็ตาม เพราะอยากให้ aespa เนี่ยได้ขึ้นแสดงที่งานนี้มากๆเลย งานนี้เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนจากในปีก่อนๆที่ผ่านมาที่มีการจัดงานเทศกาลดนตรีนี้นะครับมีผู้คนเนี่ยเข้ามารับชม เข้ามาในงานเทศกาลดนตรีนี้เพื่อมาสนุกเพื่อมาจอยแล้วก็เพื่อมาดูดนตรีกันเนี่ยมากถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับแล้วก็มีมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนด้วยในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งงานครั้งนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานเลยที่ aespa นั้นได้รับโอกาสดีๆ ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่จัดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกาและในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับงานนี้เนี่ยงาน The Governors Ball Music Festival นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า แล้วก็วันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด สาม วันติดกันเลยนะครับในเดือนมิถุนายน แฟนๆของ aespa ทุกคนเนี่ยดีใจกันหรือเปล่านะครับกับการเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นนะครับที่สหรัฐอเมริกาหรือว่านิวยอร์กนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการพร้อมกับโปสเตอร์จากงานเลยนะครับซึ่งสาวๆ aespa นั้นเนี่ยจะแสดงในวันที่ สิบ นะครับทุกคน Saturday โอเดสซานั่นเองนะครับมี aespa เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็น head หลักของวันนั้นไปเลย นอกจากแฟนๆจะดีใจใน aespa นะครับได้ขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรีนี้แล้วเนี่ยในตอนนี้แฟนๆยังลุ้นกันอีก ว่าการที่จะไปแสดงที่นี่เนี่ย aespa จะมีการ comeback ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า เพื่อนำเพลงใหม่เนี่ยไปโชว์ที่คอนเสิร์ตด้วยหรือว่าไปโชว์ที่งานเทศกาลดนตรีด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าจะมี comeback ก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลย เพราะว่า เอส เอ็ม เนี่ยก็เหมือนจะเคยพูดไว้นะครับว่า aespa นั้นจะกลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกครั้งในการ comeback ครั้งใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่เลื่อนมาจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมารอดูกันดีกว่าว่าต้นปีนี้จะมี comeback ของ aespa ก่อนที่ aespa ทั้ง สี่ สาวนั้นเนี่ยจะขนความเป็นกวางยาไปโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันในงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ที่นิวยอร์กหรือเปล่านะครับมารอติดตามกันได้เลย คลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงดีใจกันมากแค่ไหนนะครับกับการขึ้นแสดงโชว์ของ aespa ในงาน The Governors Ball Music Festival นะครับที่จัดขึ้นที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง